ภาษีไม่ถูกตั้งแต่ต้นเลยปรับทุกใบ ผมว่า ซวยเลยนะครับเนี่ยซวยเลยพูดภาษาไทยซวยเลยนะครับเนี่ย <laughs> สิ่งเหล่านี้ถ้าเราใส่ใจในวิชาชีพเราจะช่วยผู้ประกอบการได้มากเลยนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านมีความรับผิดชอบดีนะครับแล้วเชื่อว่าทุกท่าน หวังดีกับลูกค้าของท่าน พอลูกค้าของท่านแข็งแรง ท่านมีงานปริมาณงานมากขึ้น ท่านก็แข็งแรงตามลูกค้านะครับสรรพากรก็ จะแข็งแรงตามลูกค้าท่านไปด้วยเช่นกันนะครับ เราขอให้ เดินไปด้วยกันทุกคน คิดทำดีทุกคน ให้ประเทศไทยเรา แข็งแรงมั่นคงต่อไปในอนาคตวันนี้เราทำเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะครับนะก็ ผมขอมอบเวทีต่อนะครับให้ท่านผอ.สำนักมาตรฐานนะครับที่จะ มาพูดถึงการลงเดบิตอะไรเครดิตอะไรถ้าเกิดเคสอะไรต่างๆนะครับซึ่งหลักการไม่ได้คิดจะได้เม็ดเงินภาษีเพิ่มแต่ ทำมาเพื่อแก้ปัญหาให้บัญชีที่ไม่ถูกให้มันถูกซะ นะครับและการที่ให้ถูกนะ31 ธันวาเป็นการที่ให้ถูกโดยที่กรมสรรพากรไม่มีอำนาจที่จะไปตรวจอะไรเลยนะครับ ขอให้สบายใจได้อันนี้ยืนยันนะครับแล้วก็ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้เพราะว่า สำนักงานบัญชีหรือผู้ทำบัญชีที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆนะครับ ทุกจังหวัดขณะนี้เขาก็ฟังเหมือนที่ท่านฟังนี่แหละครับ เขาอาจจะ ไม่มีโอกาสถามได้ตรง เหมือนท่านถ้าท่านคิดมีข้อสงสัยท่านถามได้เพราะผมเชื่อว่านักบัญชีคิดเหมือนกันนักบัญชีสงสัยเหมือนกันถ้าท่านถามเขาก็จะได้รับฟังคำถามที่ท่านสงสัยแล้วก็สื่อกลับไปนะครับวันนี้จัด4รอบนะครับแต่ผมมาพบท่านรอบนี้รอบเดียวนะครับแล้วรอบอื่นผมไม่ได้มีโอกาสได้มาแล้วเพราะผมมีภารกิจอื่นแต่ว่ามาด้วยใจตั้งใจอยากให้ท่านเข้าใจแนวคิดสรรพากรจริงว่าเราอยากเดินหน้าและให้ทุกคนมีความเข้มแข็งมีความสุขนะครับ ขอให้การสัมมนาวันนี้นะครับก็เดินไปด้วยความสำเร็จและความเข้าใจเกิดความสามัคคีนะครับทำเพื่อประเทศไทยด้วยกันเพื่อลูกค้าของท่านลูกค้าท่านดีท่านดีสรรพากรดีประเทศดีครับนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านอธิบดีกรมสรรพากร
ครับ นะครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกๆท่านนะครับรวมถึงท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาที่อยู่ทางตามสรรพากรพื้นที่ต่างๆนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตามนโยบายของท่านผู้บริหารกรมสรรพากรนะครับวันนี้ก็ผมได้รับมอบหมายมาให้ตอบคำถามที่ท่านไม่สบายใจทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของทางการปรับปรุงบัญชีหรือการปรับปรุงทางภาษีนะครับไม่ทราบไม่ว่าท่านจะมีประเด็นใดๆเนี่ยท่านยกมือถามได้เลยนะครับเพราะว่าการสัมมนานี้จะมีเวลาเพียงแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ก่อนที่จะ มีการตอบคำถามทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจะขออนุญาตเล่าถึงลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับที่เริ่มต้นตั้งแต่พระราชกำหนดตัวนี้กับพระกฤษฎีกาฉบับที่ 595 ออกมานะครับว่าปัจจุบันเนี่ยกรมสรรพากรนะครับสภาวิชาชีพบัญชีและกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับได้มีการร่วมกันและมีการเดินเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการช่วยเหลือนักบัญชีแล้วก็ช่วยเหลือผู้สอบบัญชีอย่างไรบ้างนะครับเราลองมาดูนะครับว่าผลลัพธ์ออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วผู้ประกอบการนักบัญชีแล้วก็ผู้สอบบัญชีนะครับจะเกิดความรู้สึกสบายใจขึ้นกับสิ่งที่เรากำลังจะดำเนินการต่ออย่างไรบ้างนะครับผมเล่าให้ท่านฟังก่อนนะครับ ครับขออนุญาตเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าในส่วนของผมเนี่ยจะไม่มี PowerPoint นะครับเนื่องจากว่าเอกสารชุดนี้เป็นเอกสารชุดใหม่จริงๆนะครับผมขออนุญาตให้ท่านดูเอกสารนิดนึงเพียงแต่ว่าตัวท่านจะไม่มีเอกสารชุดนี้นะครับเพราะว่าเป็นมติร่วมกันของสภาวิชาชีพกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วก็กรมสรรพากรนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายนะครับแล้วเดี๋ยวจะส่งนะครับเพื่อที่จะกระจายไปยังกลุ่มผู้ประกอบการนักบัญชีและสภาวิชาชีพบัญชีทั้งหมดนะครับผมสรุปให้ท่านฟังก่อนนะครับเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับ นะครับกรมสรรพากรเนี่ยได้ทราบถึงข้อกังวลใจของผู้ทำบัญชีและผู้สอบบัญชีนะครับรวมถึงมีการลง Facebook ต่างๆนะครับที่บอกว่าพระราชกำหนดฉบับนี้หรือพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับเมื่อมีการปรับปรุงทางบัญชีไปแล้วอาจจะส่งผลให้ผู้ทำบัญชีหรือผู้สอบบัญชีเนี่ยนะครับเกิดความไม่สบายใจขึ้นหรือเกิดความรับผิดในอดีตขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้กรมสรรพากรไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับกรมสรรพากรได้เชิญนะครับ หัวหน้าผู้นำของแต่ละหน่วยงานนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสภาวิชาชีพบัญชีซึ่งก็ได้แก่นายกสภาวิชาชีพบัญชีนะครับแล้วก็ได้เชิญกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ นำโดยท่านอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับโดยมีการประชุมร่วมกับท่านอธิบดีกรมสรรพากรในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับผลการประชุมเนี่ยออกมาดังนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเมื่อท่านฟังแล้วท่านก็จะเกิดความสบายใจข้อแรกนะครับ สิ่งที่ห่วงกันมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็ถึงขนาดที่ว่าลง Facebook นะครับมีกลุ่มนักบัญชีบางกลุ่มนะครับลง Facebook นะครับว่าการออกพระราชกำหนดตัวนี้พระกฤษฎีกาตัวเนี้ยนะครับจะทำให้ผู้ทำบัญชีหรือผู้สอบบัญชีเนี่ยนะครับเกิดความไม่สบายใจหรือเกิดความผิดต่างๆได้ตรงนี้นะครับสภาวิชาชีพบัญชีและกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยได้มีคำตอบอย่างชัดเจนแล้วนะครับโดยมีการชี้แจงดังต่อไปนี้นะครับว่ากรณีของผู้สอบบัญชีก่อนผมขออนุญาตเริ่มที่ผู้สอบบัญชีนะครับ กรณีประเด็นที่1ครับถ้าการสอบงบนะครับการสอบงบหรือการออดิตงบในปี 58 นะครับท่านทำตามหลักฐานเอกสารต่างๆอย่างถูกต้องทั้งหมด นะครับและได้มีการปรับปรุงแก้ไขงบต่างๆอย่างสมบูรณ์นะครับทางสภาวิชาชีพบัญชียืนยันว่างบการเงินที่ออกมานั้นให้ถือว่าเป็นงบการเงินที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับ ท่านสามารถที่จะออกงบแบบไม่มีเงื่อนไขได้นะครับเพราะหลักการสำคัญเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตโค้ดนะครับคำพูดของท่านนายกสภาวิชาชีพบัญชีออกมาท่านบอกว่าการสอบงบเนี่ยมันเป็นการสอบงบของแต่ละปี เพราะฉะนั้นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามันเป็นการผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตและได้มีการปรับปรุงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและการตรวจสอบงบในปี 58 นั้นเป็นการตรวจสอบบนพื้นฐานหลักฐานและเป็นไปตามมาตรฐานการสอบบัญชีอย่างสมบูรณ์และถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นงบของปี 58 นั้นจึงถือว่าเป็นงบที่ออกมาแบบไม่มีเงื่อนไขได้นะครับถ้าออกงบแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับผู้ประกอบการก็เกิดความสบายใจถูกต้องไหมครับผู้ทำบัญชีก็เกิดความสบายใจผู้สอบก็เกิดความสบายใจเพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ยมันชี้ให้เห็นชัดเจนแล้วครับว่าการออกงบหรือการตรวจสอบงบในปี 58 นะครับถ้าท่านตรวจสอบตามหลักฐานและมีข้อเท็จจริงทุกอย่างอย่างสมบูรณ์แบบงบการเงินที่ออกมานั้นสามารถที่จะออกมาแบบไม่มีเงื่อนไข คำถามก็ถามต่อครับคำถามก็ถามต่อว่าแล้วการปรับปรุงล่ะครับการปรับปรุงที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นการปรับปรุงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในปี 55 56 หรือ 57 ที่เราพูดง่ายๆว่าเป็นการปรับปรุงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในงวดก่อนปีปัจจุบัน ผมขออนุญาตถือว่างวดปีปัจจุบันคือปี 58 นะครับงวดปีปัจจุบันคือปี 58 เพราะฉะนั้นคำว่างวดก่อนปีปัจจุบันคืองวดปี 55 56 57 หรือลงจากนั้นไปไม่ว่าจะเป็น 54 53 52 ลงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับทางสภาวิชาชีพก็ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าตราบใดก็ตามที่ผู้สอบบัญชีได้ทำการตรวจสอบงบนะครับในอดีตนะครับโดยยึดจากหลักฐานและข้อเท็จจริง ทุกอย่างทั้งหมดนะครับรวมถึงทำการตรวจสอบตามมาตรฐานการสอบบัญชีนะครับซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานการสอบบัญชีตามที่สภาวิชาชีพกำหนดไว้ถือว่าผู้สอบนะครับไม่มีความเกี่ยวข้องนะครับในข้อผิดพลาดทางบัญชีที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะครับผู้สอบบัญชีเกิดความสบายใจได้แน่นอนนะครับท่านจะไม่มีปัญหาในประเด็นนี้แน่นอนนะครับไม่ว่าการข้อผิดพลาดนั้นจะเกิดขึ้นในอดีตขึ้นนั้นจะมีในอดีตนะครับหรือนะครับมันเกิดขึ้นในปี 58 เพราะฉะนั้นในเรื่องของผู้สอบบัญชีนั้นตราบใดก็ตามที่ท่านยึดตามมาตรฐานการสอบบัญชี นะครับท่านไม่มีความเกี่ยวข้องในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมดคำถามต่อมาก็กลับมาถามครับว่าในเรื่องของผู้รับทำบัญชีเพราะท่านในห้องนี้หลายๆท่านเป็นสำนักงานบัญชีนะครับท่านยอมที่จะมีการปรับปรุงในปี58นะครับปรับปรุงต่างๆเพื่อให้งบการเงินมันถูกต้องนะครับข้อนี้ก็จะทำให้เกิดความกังวลใจของผู้รับทำบัญชีว่าไอ้สิ่งอย่างเงี้ยถ้าฉันทำลงไปและฉันออกหมายเหตุนะครับฉันมีการปรับปรุงต่างๆซะเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นไหมว่าสิ่งที่ฉันทำในอดีตเนี่ยมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นข้อนี้ก็ได้รับการชี้แจงจากท่านอธิบดีผ่องพันธ์นะครับท่านอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าอย่างชัดเจนเลยว่าตราบใดก็ตามที่ผู้ทำบัญชีเนี่ยนะครับยึดการทำบัญชีบนหลักฐานและข้อเท็จจริงที่ได้รับจากผู้ประกอบการ นะครับถ้าท่านทำบนหลักฐานหรือข้อเท็จจริงที่ท่านได้รับจากผู้ประกอบการแล้วถือว่าผู้รับทำบัญชีไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าการปรับปรุงงบนั้นจะเกิดจากข้อผิดพลาดในอดีตหรือเกิดจากงวดในรอบบัญชีปีปัจจุบันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านได้รับฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยท่านน่าจะเกิดความสบายใจในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ คำถามต่อมาก็คือว่าเมื่อผู้สอบบัญชีเมื่อผู้รับทำบัญชีไม่มีความผิด คำถามก็จะกลับไปอย่างนี้ครับว่าแล้วไอ้หลักฐานที่ support ผู้ทำบัญชีกับผู้สอบบัญชีนั้นน่ะคน support คือใครครับผู้ประกอบการ ทันไหมครับผู้ประกอบการที่ support ข้อมูลหรือหลักฐานมาเนี่ยนะครับเท่ากับว่าผู้ support เอกสารหรือหลักฐานมาเนี่ยเมื่อคุณ support เอกสารหรือหลักฐานที่ไม่ถูกต้องทำให้ผู้ทำบัญชีทำการบันทึกบัญชีไม่ถูกต้องทำให้ผู้สอบบัญชีเนี่ย ทำการตรวจสอบบัญชีไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้นตอของมันที่เกิดความผิดพลาดมันเกิดขึ้นจากการส่งเอกสารหรือหลักฐานข้อเท็จจริงที่เกิดจากผู้ประกอบการ คำถามก็คือผู้ประกอบการมีความผิดหรือไม่ครับ คำตอบนะครับท่านจะต้องได้ยินให้ชัดตรงนี้นะครับว่าผู้ประกอบการมีความผิดครับ นะครับจะสะท้อนให้เห็นว่าการกระทำดังกล่าวนั้นผู้ประกอบการมีความผิดครับ นะครับผู้สอบบัญชีผู้รับทำบัญชีตราบใดก็ตามที่ทำตามเอกสารหลักฐานทั้งหมด นะครับท่านปลอดภัยทั้งหมดครับ ทันไหมครับทั้งหมดเนี่ยความผิดพลาดทั้งหมดจะไปเกิดขึ้นที่ผู้ประกอบการเนื่องจาก support เอกสารหรือหลักฐานต่างๆนั้นไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงทันไหมครับซึ่งตรงนี้ท่านมีความผิดแน่นอนครับแต่สิ่งที่ท่านจะได้ยินตรงนี้ท่านจะสบายใจที่สุดนะครับกรมสรรพากรได้ขอความร่วมมือกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าครับผู้ประกอบการรายใดก็ตามนิติบุคคลรายใดก็ตามที่ได้ทำการจดแจ้ง นะครับ ที่ได้ทำการจดแจ้งกับกรมสรรพากร ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับผู้ประกอบการที่ได้ทำการจดแจ้งกับกรมสรรพากร กรมสรรพากรจะส่งข้อมูลดังกล่าวไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า และกรมพัฒนาธุรกิจการค้านั้นจะไม่เข้าไปตรวจสอบผู้ประกอบการในลักษณะของการลงโทษครับ แต่จะเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน่วยงานราชการรวมถึงสภาวิชาชีพเนี่ยได้การันตีท่านแล้วครับ ว่าท่านจะไม่มีความผิดทั้งสิ้น แต่ท่านลองดูนะครับ ถ้าท่านไม่จด นะครับ ท่านจะได้โชค2ชั้นครับ ที่ท่านยังไม่ได้กล่าวตรงนี้ครับ โชคชั้นแรกครับ ท่านจะได้รับการตรวจสอบจากกรมสรรพากรนะครับ เราจะทำการตรวจสอบและปรับปรุงบัญชีให้ท่าน แต่ท่านจะต้องมีค่าใช้จ่ายก็คือมีการเสียภาษีเพิ่มพร้อมทั้งเบี้ยปรับและเงินเพิ่มนะครับ ข้อที่2นะครับ ท่านอาจจะถูกตรวจสอบจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าต่อได้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการจดแจ้งดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ท่านได้รับโชค2ชั้นครับ อดีตที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับก่อนตั้งแต่ปี 58 ลงไปทั้งหมดเนี่ยท่านได้รับการคุ้มครองจากพระราชกำหนดตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องประเด็นภาษีทันไหมครับ และตัวที่2ครับท่านจะได้รับการยกเว้นไม่ถูกตรวจสอบจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในลักษณะการตรวจสอบเพื่อลงโทษนะครับ แต่จะเป็นการตรวจสอบเพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการจัดทำบัญชีได้ถูกต้องขึ้นนะครับ นี่คือผลการประชุมในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งท่านน่าจะสบายใจได้ในระดับหนึ่ง ผมถือว่าในลักษณะของผมนะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนเลยครับว่า คุณพ่อคุณแม่ผมก็ทำธุรกิจเหมือนกัน ท่านเชื่อไหมครับ ผมจดแจ้งตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เรียบร้อยแล้วครับ แล้วข้อดีอีกอย่างก็คือ ผมได้คุยกับผู้สอบเรียบร้อยแล้วครับ ให้ทำการปรับปรุงสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งต้องยอมรับครับว่าถ้าท่านไม่ใช่กิจการในระดับมหาชนเนี่ยสิ่งพวกนี้เกิดขึ้นแน่นอน เช่น ลูกหนี้การค้า เห็นไหมครับ เจ้าหนี้การค้าคำถามคือเงินสดท่านเคยตรงไหมครับ ไม่มีทางหรอกครับที่เงินสดท่านตรงนะครับ เพราะถ้าท่านไม่ใช่ธุรกิจใหญ่เนี่ยท่านไม่มีเงินสดย่อย ไม่มี cash in hand ไม่มีเงินสดในมือ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันจะเกิดความผิดพลาดได้เสมอ ไม่ว่าจะเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เพราะฉะนั้นวันนี้3หน่วยงานหลักซึ่งดูแลระบบบัญชีของท่านทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาได้ออกมาการันตีแล้วว่าสิ่งพวกนี้มันถูกต้อง ไม่ว่าผู้สอบก็ถูกต้อง ผู้รับทำบัญชีก็ไม่มีความผิด ผู้ประกอบการนะครับก็จะไม่มีความผิดในอดีตทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านสบายใจได้นะครับ ตัวนี้คือส่วนแรกนะครับที่ผมสรุปให้ท่านฟังเกี่ยวกับเรื่องผลการประชุมในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะเปิดโอกาสให้ท่านสอบถามคำถามแล้วก็วันนี้ได้ความกรุณาจากท่านอาจารย์ชุมพรนะครับก็เป็นวิทยากรนะครับทางด้านกฎหมายของเราด้วยซึ่งเดี๋ยวท่านจะขึ้นมาคู่กับผมนะครับเพื่อที่จะตอบในส่วนของกฎหมายนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเอกสารชุดนี้นะครับขออนุญาตให้ท่านดูนิดหนึ่งเอกสารชุดนี้เป็นเอกสารที่ผมเนี่ยนะครับร่วมกับทางสภาวิชาชีพนะครับแล้วก็กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเป็น3หน่วยงานหลักนะครับที่เราได้ร่วมกันทำนะครับเอกสารชุดนี้ออกมาเป็นเรื่องของการปรับปรุงทางบัญชีทั้งหมดนะครับซึ่งแต่ก็ต้องขออนุญาตยกความดีให้กับทางสภาวิชาชีพกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับที่ได้ให้ความกรุณากับกรมสรรพากรนะครับเพื่อที่จะตรวจร่างแล้วก็มีการปรับปรุงเยอะแยะเลยนะครับแล้วผมก็ได้อ่านเมื่อคืนนี้ทั้งหมดแล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นการปรับปรุงร่างที่ดีที่สุดนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการปรับปรุงร่างที่ดีที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดนะครับเอกสารชุดนี้นะครับกรมสรรพากรจะขึ้นอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยนะครับรวมถึงสำนักงานบัญชีสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ผมคาดว่าอย่างช้าสุดเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้ นะครับและในขณะเดียวกันครับสภาวิชาชีพบัญชีครับก็จะไปขึ้นอินเทอร์เน็ตของเว็บไซต์ของสภาวิชาชีพบัญชีแล้วก็จะเวียนให้กับผู้สอบบัญชีหรือสมาชิกทุกท่านเนี่ยนะครับสามารถดาวน์โหลดรวมถึงกรมพัฒนาธุรกิจการค้าซึ่งผมมีนัดการบรรยายกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในวันที่4มกราคมโทษครับ4มีนานี้นะครับในช่วงเวลา 9 โมงเช้านะครับก็จะมีการบรรยายกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้นะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็จะเอาเอกสารชุดนี้นะครับขึ้นเว็บไซต์เพื่อให้ดาวน์โหลดรวมถึงเมื่อสักครู่ผมได้รับมอบหมายจากท่านอธิบดีนะครับว่าให้ประสานกับสภาอุตสาหกรรมนะครับสภาหอการค้าเพื่อที่จะเวียนให้ผู้ประกอบการทุกท่านนะครับได้ใช้เป็นคู่มือในการปรับปรุงงบนะครับผมขออนุญาตสรุปสั้นๆนิดหนึ่งก่อนเนื่องจากว่าในห้องเนี้ยนะครับทุกท่านเป็นนักบัญชีทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะสรุปให้ฟังว่าเอกสารชุดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับมีที่มาที่ วัตถุประสงค์ของมันเป็นยังไงแล้วหลักการในการปรับปรุงเป็นยังไงผมจะขออนุญาตพูดถึงเรื่องหลักการนะครับส่วนในเรื่องรายละเอียดเนี่ยจะขออนุญาตไม่ลงเพราะต้องบอกเลยว่าเอกสารหนามากแล้วมีทุกรูปแบบในการปรับปรุงทุก ชื่อบัญชีนะครับมีไล่มาหมดนะครับรวมถึงการปรับปรุงทางบัญชีด้วยและก็มีหมายเหตุในเรื่องของประเด็นภาษีด้วยว่าท่านต้องระวังประเด็นไหนนะครับผมต้องเรียนเลยครับว่าถือเป็นเอกสารที่บอกได้เลยว่าผมเชื่อว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วน่าจะเป็นเอกสารที่เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยได้เลยนะครับเพราะผมเชื่อว่า100 ปีของกรมสรรพากรไม่เคยมีมาตรการอย่างนี้มาก่อนครับ ไม่เคยมีนะครับนี่เป็นมาตรการครั้งแรกของกรมสรรพากรนะครับแล้วผมก็ถือว่านะครับเอกสารชุดนี้ก็เป็นเอกสารที่คู่กับมาตรการชุดนี้นะครับซึ่งท่านสามารถที่จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขได้ทั้งหมดแล้วได้รับการรับรองจากสภาวิชาชีพบัญชีและกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามาแล้วรวมถึงกรมสรรพากรด้วยนะครับผมสรุปหลักการให้ท่านฟังนิดหนึ่ง หลักการเป็นอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าในเรื่องของการปรับปรุงบัญชี หลักการที่สำคัญนะครับท่านต้องกลับไปดูตรงนี้ครับว่าการปรับปรุงบัญชีเนี่ยท่านรู้ไหมว่า ข้อเท็จจริงหรือความผิดพลาดในทางบัญชีเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไร โอเคไหมครับท่านต้องทราบก่อนว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรท่านต้องกลับไปหาสาเหตุให้ได้ครับ ท่านต้องกลับไปหาสาเหตุให้ได้และท่านต้องกลับไปหางวดบัญชีที่เกิดความผิดพลาดให้ได้ สิ่งสองอย่างที่สำคัญที่สุดคือ2ข้อนี้ครับคือ1ท่านต้องหาสาเหตุมันให้ได้ก่อนว่ามันเกิดจากอะไร แล้วในอดีตเนี่ยท่านบันทึกบัญชีแบบไหนไว้ นะครับเพราะมันต้องมีการบันทึกบัญชีถูกต้องไหมครับมันถึงก่อให้เกิดความเสียหายหรือว่าความผิดพลาดขึ้นและข้อ2ครับท่านต้องกลับไปดูให้ได้ก่อนครับว่า ความผิดพลาดนั้นมันเกิดขึ้นในงวดบัญชีไหน ถ้าท่านพบว่าความผิดพลาดนั้นมันเกิดขึ้นจากบัญชีตัวไหนและงวดบัญชีใด หลักการตรงนี้ผมย้ำนะครับสภาวิชาชีพบัญชีเนี่ยนะครับกำหนดไว้อย่างชัดเจนครับว่าถ้าท่านรู้บัญชีที่มันผิดพลาดรู้งวดที่มันผิดพลาดและมันเป็นงวดก่อนงวดปีปัจจุบัน ผมขอย้ำนะครับคำว่างวดก่อนปีปัจจุบันคืองวดปีอะไรโทษครับงวดปีปัจจุบันคืองวดปีอะไรครับ58นะครับผมย้ำว่าปี58เพราะฉะนั้นถ้าเป็นงวดที่เกิดขึ้นก่อนปีปัจจุบันแล้วท่านรู้ข้อเท็จจริงว่ามันผิดจากอะไรถูกต้องไหมครับลักษณะดังกล่าวเนี่ยนะครับมันเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นก่อนงวดปีปัจจุบัน นะครับสภาวิชาชีพบัญชีแนะนำให้ท่านทำการปรับปรุงกับสินทรัพย์หนี้สินและทุน หรือสุดท้ายท่านก็จะวิ่งเข้าสู่อะไรครับกำไรสะสม ถูกต้องไหมครับท่านจะเข้าสู่กำไรสะสมซึ่งการปรับปรุงดังกล่าวเนี่ยนะครับสภาวิชาชีพทางบัญชีบอกว่าให้ทำการปรับปรุงโดยยึดหลักการเลยครับปรับย้อนหลังครับ นะครับที่เราเรียกว่า retrospective restatement โอเคนะครับให้ทำการปรับปรุงย้อนหลังครับ นะครับและเนื่องจากว่า นะครับงบการเงินนั้นเป็นงบการเงินที่มีเป็นงบเปรียบเทียบคืองบ2ปีถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตให้ทำการปรับปรุงย้อนหลังและทำการปรับปรุงเข้ายอดยกมาต้นงวด นะครับยอดยกมาต้นงวดของรอบบัญชี ก่อนปีปัจจุบันหมายความว่ายังไงครับเข้ายอดยกมาต้นงวดของปี57ครับ ให้ท่านทำการปรับปรุงเข้ายอดยกมาต้นงวดก่อนปี57ครับ ทันไหมครับ นะครับท่านต้องทำการปรับปรุงยอดยกมาต้นงวดก่อนปี57ตรงนี้มันจะยากนิดหนึ่งนะครับแต่ผมบอกเลยครับว่าถ้าท่านอ่านเอกสารชุดนี้ นะครับ ท่านจะเข้าใจไหมครับ ท่านก็ยังไม่เข้าใจหรอกครับเพราะมันค่อนข้างยากนะครับเมื่อคืนผมอ่านก็ยังยอมรับเลยว่าค่อนข้างยากนะครับอ่านสัก 3-4 รอบอะครับนะครับแล้วท่านจะเข้าใจมัน หลักการของมันอย่างที่ผมบอกนะครับท่านต้องยึดหลักตรงนี้ครับว่า เนื่องจากงบการเงินของปี58เนี่ย มันเป็นงบเปรียบเทียบถูกต้องไหมครับมันเป็นงบปี57และงบปี58ที่มีการเปรียบเทียบระหว่างปี58กับปี57เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นการข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยให้ท่านทำการปรับปรุงในรอบบัญชีที่ไม่มีความผิดพลาด นะครับแต่ย้ำตรงนี้นะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยบอกว่าท่านไม่ต้องยื่นงบใหม่นะครับ เช่นผมยกตัวอย่างว่าถ้าท่านผิด ในปี 40 ท่านไม่ต้องทำการปรับปรุงแล้วยื่นงบใหม่ของปี 40 นะครับทันไหมครับให้ท่านทำการปรับปรุงเนี่ยนะครับโดยทำการ ยอดยกมาในปีอะไรครับ57ครับ นะครับแล้วท่านก็ทำการออกหมายเหตุนะครับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับในเอกสารชุดนี้นะครับมีการโชว์ตัวอย่างทั้งหมดไว้ให้แล้ว โอเคนะครับท่านเคลียร์นะครับถ้าเป็นงบการโทษนะครับถ้าเป็นข้อผิดพลาดที่ท่านรู้ว่ามันเกิดจากข้อเท็จจริงอะไร แล้วมันรู้ว่าท่านผิดพลาดด้วยบัญชีตัวไหนแล้วเป็นงวดบัญชี ใด ที่เกิดขึ้นก่อนปี58คือไม่ใช่งวดปีปัจจุบันทันไหมครับให้ท่านทำการปรับปรุงเข้าสินทรัพย์หนี้สินทุนหรือในบางครั้งก็จะเข้าอะไรครับกำไรสะสม นะครับโดยให้ทำการ ปรับปรุงเพื่อยกยอดยกมาต้นงวดของงวดก่อนปีปัจจุบัน โอเคนะครับ แล้วท่านก็แสดงในส่วนของอะไรครับส่วนของ